วงจรนี้เป็นวงจรการสตาร์ทมอเตอร์แบบ star run delta นะครับ คราวนี้เรามาใช้ PLC เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอส นะครับในการควบคุมนะครับโดยเขียนโปรแกรม Ladder นะครับ ก็เรามีการกำหนด Input นะครับ มี Overload เอฟ สาม มาที่ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ Stop นะครับ เราเขียน label เป็น stop underscore sw นะครับ เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็ for เนี่ยคือคำสั่ง input นะครับเหมือนกับตัว start นะครับก็คือ เอ็กซ์ สอง reverse ในที่นี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มี magnetic สาม ตัวนะครับ เค หนึ่ง เป็น magnetic main นะครับต่อที่ วาย สอง เค สอง เป็น magnetic star นะครับต่อไว้ที่ วาย สาม แล้วก็ เค สาม นะครับเป็น magnetic delta นะครับต่อไว้ที่ วาย สี่ อันนี้ เรามีอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย นะครับ single phase ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วเราก็มาแปลงเป็น three phase นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ปรับไว้ให้ run ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ คราวนี้เรามาเขียนโปรแกรม ladder เริ่มต้นจากคำสั่ง start นะครับ start ก็เมื่อเรากด start ปุ๊บ สวิตช์ stop กับ overload นะครับ ตอนนี้เราต่อ เอ็น ซี ไว้เราต้องเขียนเป็น เอ็น โอ ไว้ทั้งคู่นะครับ เมื่อเรากดปุ๊บไฟก็วิ่งมานะครับทำให้ output เค หนึ่ง ทำงานนะครับ เมื่อ เค หนึ่ง ทำงานเนี่ย เค หนึ่ง ก็ holding นะครับ เมื่อ holding เสร็จก็จับเวลานะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ สิบ วินาทีนะเพื่อให้เห็นภาพของกระแสไฟฟ้าที่ทำงานแบบ star เมื่อ เค หนึ่ง ทำงานนะครับ เค สอง ก็จะทำงานด้วยนะครับ เมื่อจับเวลาครบ สิบ วินาทีนะครับ ที หนึ่ง จะทำงานก็จะตัด magnetic เค สอง ก็คือตัดการทำงานขดลวดของ star นะครับ เราไปต่อการทำงานขดลวดของเดลต้า นะครับ เมื่อต่อเดลต้าปุ๊บ เค สาม ก็จะทำงานแล้วก็ self holding นะครับ แล้ว เค สาม ทำงานก็จะไปตัดการทำงานของ timer นะครับ ส่งผลให้ run การทำงานแบบเดลต้า ตอนนี้เรามี คลิปแอมนะครับ ซึ่งวัดกระแสไฟฟ้านะครับของขดลวดอยู่นะครับในขณะสตาร์ทนะครับ เราจะเริ่มต้นกดปุ่มสตาร์ท นะครับ เราดูกระแสนะครับ ครับ ตอนนี้กระแสขึ้นไปที่ สองจุดแปด ช่วงขณะสตาร์ทแล้วก็วิ่งลงมานะครับ เหลือ สองจุดสอง ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ เมื่อกี้นี้เป็น ศูนย์จุดสองแปด อ่า แล้วก็ สิบ วินาทีนะครับทำงานแบบเดลต้าตอนนี้ทำงานแบบเดลต้าแล้วนะครับ กระแสขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ อ่า เราจะกด stop กันนะครับ กด stop นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทใหม่นะครับ ดูกระแสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงขณะสตาร์ทเนี่ย นะครับที่เมื่อกี้เราดูเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดสองแปด นะครับขึ้นไปนะครับ แล้วพอ star วิ่งเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเดลต้านะครับ อ่าลองครับสตาร์ท นะครับเมื่อกี้นี้ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ แล้วก็มาถึง ศูนย์จุดสอง มันวิ่งวิ่งแบบ star อยู่ นะครับ สิบ วินาทีครับตอนนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนการทำงานแบบเดลต้านะครับนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำงานแบบเดลต้า นะครับ อ่า คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรากระแสเกิน overload เรา trip อ่ากด trip overload นะครับอ่ามอเตอร์ก็จะหยุดการทำงาน นะมอเตอร์หยุดการทำงาน นะครับก็เขียนโปรแกรมได้ดังนี้นะครับ จะเห็นว่าเราก็สามารถต่อโดยใช้อินเวอร์เตอร์ได้ครับ